เราก็เป็นเฮือนสองชั้นอันนี้สังกะสีดอกสองชั้นอันนี้บ่
อืมๆไปๆอ่าเลาะรอบๆเบิ่งก่อนเนาะอ่า
เนาะ
เรือนสองชั้นพี่น้องเอ้ยห้องนุ่มห้องน้ำนี่มีอยู่เนาะ
โดย มีอยู่
อ๋อน้ำสร้างบาดาล
เฮือนก็น่าสิรกหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่าน้องอ้อก็บ่ได้สู่อยู่เฮือนไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ้
โดย
คนอยู่มันก็หกแน่เนาะพี่น้องโดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซองบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะปบแล้วอ่าสองล้านน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกำลังสิถามว่าลูกผู้ใดเด้ว่าซั่นอ่ามาลิ้นอยู่ถนนหนทางเนาะพี่น้องก็ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องอ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยถึงว่าทางบ่าวต้าเองก็บ่เคยอ่าเข้ามาหาทางน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าอ่ามาแต่หาน้องหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อ่าเข้าไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะก็บังเอิญพี่น้องได้พบได้พ้อกับอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องโดยเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เบิดสุขู่สู่คนเบิดสุหม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องกะตอนนี้ก็ซื้อบ้านนี่ก็ขึ้นอยู่กับเซนูบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่ต้าสิถามอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็แนะนำมาพี่น้องมื้อเช้านี่นะอาจารย์เพิ่นก็ได้พาน้องอ้อนี่ไปซื้อโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้พาน้องอ้อไปซื้อโทรศัพท์แล้วเพิ่นน่ะบ่จักความเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นน่ะตั้ง YouTube ใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ก็แต่ว่าอ่าเป็นงานแรกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่าที่ว่าฝากเงินฝากคำมาให้ทางอาจารย์เพิ่นนี่ซื้อโทรศัพท์ให้กับน้องอ้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนพาไปซื้อโทรศัพท์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเพิ่นก็เลยกังวลใจย่านแบบว่าเอออ่ารับเงินผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้วเป็นหยังเนาะคืออ่าบ่เห็นพาน้องเพิ่นไปซื้อโทรศัพท์สินะคือบ่เห็นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงไปให้เบิ่งหั้นนะเพิ่นก็เลยบังเอิญเนาะพ้อกับบ่าวต้าพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าทางบ่าวต้าก็เป็นศิษย์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นลูกศิษย์เพิ่นเคยเรียนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางช่อง YouTube กับทางอ่าบ่าวจิตเนาะเป็นคนตั้งให้พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าจังซั่นแหละพาอาจารย์อ่าเข้าไปหาน้องอ้อแน่เนาะแล้วก็เพื่ออยากให้ทางบ่าวต้าเองนี่ถ่ายคลิปอ่าน้องอ้อลงไปทางช่อง YouTube ของบ่าวต้าเนาะพี่น้องเพื่ออยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วก็ได้ฮู้ว่าทางอาจารย์เพิ่นน่ะพาน้องอ้อน่ะไปซื้อโทรศัพท์แล้วเพิ่นว่านะยันแบบว่าเออฝากเงินฝากคำมาแล้วบัดบ่เห็นไปซื้อเนาะอย่าตัวยันหยังเพิ่นว่าป๊าโธ่มาแต่ไสเด้ซะเนาะพี่น้อง อ่า ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็ คือทางน้องอ้อนี่บ่าวต้า เข้าไปเบิ่งเนาะก็เห็นหลายๆช่องพี่น้องเอ้ยเข้ามา อ่าถ่ายเข้ามาสัมภาษณ์ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเท่าที่ถามทางอาจารย์เพิ่นอาจารย์เพิ่นก็ว่าน้องอ้อนี่ เป็นอ่า อีกคนนึงเนาะที่ว่าดิ้นรนสู่ชีวิต พี่น้องเอ้ยแปลว่าเพิ่นน่ะเป็น อ่าเป็นแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นแดนเซอร์อยู่ในวงของอาจารย์ อ่าผู้ที่ว่าเพิ่นแนะนำบ่าวต้ามานี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่ายังขัดสนยังลำบากหลายสิ่งหลายแนวอยู่แล้วก็ดิ้นรนเนาะไปหาสมัครงานหลายที่หลายบ่อนพี่น้องเอ้ยจนได้เข้าไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาถือว่าเข้าไปเป็นทีมงานแดนเซอร์ทาง อาอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย คือทางน้องอ้อเพิ่นนี่เป็นว่าแล้วก็ว่าง่ายๆคือเป็นคนอยู่ในค่ายเนาะ ของอาจารย์พี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวต้าก็ ยังบ่ฮู้อีนูอีนี่หยังได้พี่น้องเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจังไดก็เท่าที่ถามอาจารย์เพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังนั่นนี่พี่น้องเดี๋ยวสิเข้าถามทางอาจารย์เพิ่นเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมเนาะว่า เป็นจังไดพี่น้องเพราะว่าก็เห็นอยู่เนาะหลายๆคนเข้ามาหาแต่บ่คิดว่าสิได้ รู้จัก จากอาจารย์เพิ่นอีกเอาไปมาโลดเป็นคนของอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกุ้มใจเพิ่นบ่ฮู้จัก แนวสิเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี เบิ่ง อ่าซื้อโทรศัพท์ซื้ออิหยังกันเนาะพี่น้องเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ฝากเงินมาแล้วบัดสมอยอยู่อะนะปะซะพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปถามไทยเบิ่งก่อนเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมลมเนาะพี่น้องโอ้ยหัวลมก็เริ่มออกแล้ว จังใดก็รักษาสุขภาพกันในเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละ อ่าหลังจากวิทย์หน้าพลไปแล้วก็ฤดูหนาวใบไม้ร่วงใบไม้ร่นก็โอ้ยเนาะ อ้าวเนาะสบายดีเด้อ
เจ้าสบายด
โดยสบายดีเนาะผู้ใดชาตินั้นสบายดีคือกัน
ี
อ่าเนาะ
สบายดีสบายดีบ่ตา
โดยโดยโอ้ยโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พบบ่ได้พ้อ แบบตัวจริงแบบใกล้ๆแบบได้จับได้บายเนื้อนางยังแน่นตึงๆห้วยเนาะ
นั่นแน่เนาะ มันเหี่ยวมันรวมไปเบิดแล้วเท่าแล้ว
เฮ้ยเนาะยังหนุ่มอยู่โอ้ยบ่แล้วก็บ่แล้วอาจารย์จักปีก็อาจารย์
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าปี
โดย
โอ้ก็ ถือว่ายังหนุ่มอยู่ใดยังหนุ่มอยู่
เท่าแล้ว
บ่เฒ่าดอก มีอาอาจารย์ว่าแล้วก็อาจารย์คำดีเพิ่นยังอยู่อยู่อยู่เฮือนใหม่เพิ่นแล้วบ่
แม่น
อืมเพิ่นโทรให้ไปเบิ่งไก่เบิ่งหยังเพิ่นอยู่เนาะ ยังไปลงไป
อ่าเพิ่นก็เพิ่นก็อยู่หั่นแหละ
อืมอืมอืม ก็คือว่าแหละตอนนี้ก็เป็นเฮือนน้องอ้อเพิ่นเลยแล้วว่ะอาจารย์เนี่ยเออ
แม่น แต่น่ะอ้อเพิ่นอันนี้ก็อาจารย์ก็มานั่งท่าเพิ่นอยู่เพิ่นยังคาเวียกหน่อยหนึ่งเพิ่นยังลมเวียกนะ
โอ้แปลว่าโอ้ก็มีหลายคนมาหาเนาะพี่น้อง
โดย
โอ้ยบ่ตาก็จะได้พ้อบัดนี้แหละคือว่าเห็นทั้งช่องเขาสาวแก้วสาวหลอกสาวไล่เนาะลายเนาะ
แม่น
อ่าลายลาย เขาก็บ่คิดได้ว่าสิเป็นคนเดียวกันอีกนี่ฮะ อืมพอแล้วก็
<laughs>
คือทางอันน้องอ้อเพิ่นนี่แบบเฮ็ดจั่งใดจะคือได้รู้จักกับทีมงานยูทูบเบอร์จ้ะอาจารย์
อันนี้หันหมายความว่า <coughs> เมื่อก่อนหันมีคนมามาถ่ายแล้ว
อ๋อ
ว่าอยากเปิดใจสาวอัน อ้อ
โอ้คือในนามเปิดใจบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ เออๆแล้วจัง
อยากเปิดใจแล้วก็แบบว่าอยากว่าง่ายๆซะ ก็คือแบบว่า สาวอ้อนี่เราก็ มาเห็นเราแล้วไปเราไปเกี่ยวข้าว เออไปรับจ้างเกี่ยวข้าวว่าง่ายๆซะ
อือๆๆๆ จ้างเกี่ยวข้าวอยู่นาอาจารย์บ่หรือนาไผ
เออ อยู่หน้าอัน ไทยบ้านอย่างนี้นะนี่บ่มีบ่อนใดอันจ้างแล้วเราก็ไป
อ๋อแล้วแต่พ่อเพิ่น
แม่น
อ่าแต่ก็บ่ต้าก็บ่ฮู้ว่าไผได้ถ่ายคนแรกเนาะพี่น้องนี่ยังยังยังบ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันแหละนี่ก็
อ่า
ทั้งๆที่จะ ทั้งๆที่ว่า ผู้ข้าเองก็ เป็นอันนั้นน่ะหัวหน้าเพิ่นนั่นแหละอันนั้นน่ะเกี่ยวกับอันน่ะ
อืมหัวหน้าวงหัวหน้าค่าย
วงแม่น
คือน้องเพิ่นน่ะเป็นแดนเซอร์ใช่บ่
แม่น
หลานยันเว้าบ่ถูกเนาะน้อยๆบัดโอ้ยมั่วซั่วอีกแล้ว
เป็นแดนเซอร์ เป็นแดนเซอร์เพิ่นก็ ว่าเป็นจังไดอ้อเอ้ยมักบ่ว่าเราก็เลยบอกว่าโอ้ยว่าคันเฮาอยู่ละล่าก็อาจารย์เอ้ยคันเฮาอยู่ละล่าเฮาก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
อือๆๆๆ
แล้วว่าอันที่หนึ่งอันอันที่สองเฮาก็ความรู้ก็ต้อยต่ำแน่ แล้วเป็นหยังเจ้าจะบ่หาหำหาเฮียนก็เคยถามเราอยู่เราบอกว่าโอ้ยก็ย้อนว่าสภาพครอบครัวเพราะว่าต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกันเนาะบ่ตาเนาะ
อืม อื
ก็เห็นอกเห็นใจ่แล้วก็เลยบอกว่าเออคันสั้นคันว่า
มแม นๆๆ
คันว่าน้องสนใจอยากมาสมัครอันน่ะเป็นแดนเซอร์ก็เข้าไปนำกันก็บ่ให้ถือว่าเป็นหัวหน้าลูกน้องให้ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมีหยังก็ช่วยเหลือกัน
อือๆๆๆ ต่างคนต่างอ่า
แม่นหัวใจศิลปินคือกัน
อ่า โดยโดย
เออหัวใจศิลปินเพราะว่าเฮามักเด้
คือทางอาจารย์นี่ก็เปิดวงมาได้จักปีแล้วอาจารย์
เปิดวงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้าก็พอดีโควิดเข้า
โอ
แล้วก็หยุดบัดนี้แหละฮะก็มาเริ่มเคลื่อนไหวปีกายนี้
้ ชื่อวงเพิ่นน่ะขวัญฟ้าอุดมศิลป์บ่อืมบ่าวต้าเคยถ่ายลงอยู่กับบ่จิตเนาะ
แม่น โดย
ก็จั่งใดจะ
ออกงานมันโคกมันน่ะงานทำอิฐนั่น
โอ้ก็ตอบโจทย์ได้ดีอยู่บ่
แม่นแล้วต่อมาก็พอดีเดือนในปีนั้นพอดีได้อยู่สิบกว่างาน
อืม ถือว่าเอ้าพี่น้องเนาะโปรโมตเลยก็แล้วกันผู้ใดอยากเรียกเอิ้นเรียกใช้งานนี่แม่น สามารถติดต่อทางบ่าวต้าหรือว่าทางโตเพิ่นเองนี่เบอร์โทรเบอร์โทรจั่งใดจื่ออยู่บ่
โดยชื่อเนาะ
อ๋อๆๆ
สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
อืมอันนี้นี่ไปแบบในคณะหมอลำเรื่อง
โดย
เอาแล้วก็หมอลำซิ่งแบบ
โดย
ครบชุดนะ
โดยต้องการวง
อ่า
ขนาดน้อยขนาดกลางและขนาดใหญ่เรื่องราคมราคาพวกเฮาก็สามารถคุยกันได้
อื ม อาๆเออเว้าแล้วก็เนาะอาจารย์แบบว่าคือคนที่นี่แบบเต็มแล้วบ่แบบว่าเออแดนเซอร์นักร้องซี้นะหรือว่าแบบยังมีผู้มีความสามารถด้านนี้อยากมาสมัครนี่อาจารย์ยังรับบ่
ยังหับ
อ๋อ
เพราะว่าวงของเฮานะเฮาจะหับไปเรื่อยๆเพราะว่าอันหนึ่งเพราะว่าถ้าแต่เข้ามาสมัครนะให้มาด้วยใจ แล้วก็ต้องมีจิตใจมาก
อือๆๆ
คันว่าสิมาหาเงินนำวงหมอลำเรื่องว่าอาศัยความหั่งความรวยมันบ่มีดอกเพราะว่าก็คือฮู้ได้เศรษฐกิจบ้านเฮา
อืม แม่นๆ
เออพอได้ส่วนใดส่วนหนึ่งไปอุดหนุนจุนเจือครอบครัวหรือว่าพอได้ซื้อปลาแดกบักพริกแป้งนัวว่าง่ายซะ
อ่า ถามว่าได้บ่ได้แต่ว่ามันในจำนวนหลายคนแล้วก็
แม่นก็บีบีแบ่งกันผู้ละเล็กละน้อยไป
เรา อืม ค่าแดนเซอร์นี่งานหนึ่งเท่าใด
งานหนึ่งอันแดนเซอร์นี่คันว่านะเฮาก็ให้อยู่ สามแสน
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะหมอลำก็ตกอยู่ ห้าแสน หรือ หกแสน ประมาณนี้
เอาแล้วก็อิงตามความสามารถของบุคคลนั้น
อีกตาม อีกตามตำแหน่ง
อ๋อคือน้องอ้อเพิ่นนี่ไปได้จักเดือนแล้วจ๊ะ
ยังบ่ทันออกจากเถื่อได้กำลังซ้อม
ยังซ้อมอยู่
กำลังซ้อม
แต่ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นสิกล้าอยู่บ่เนาะจะว่าขึ้นเวทีสมมุติว่าแบบให้เพิ่นโยะจักบาทจักใดนี่
จักแหละ
จักถ้าว่าอาจารย์พาซ้อมพาอีนี่ก็เจ้าแล้วสิกล้าอยู่จัก
โอ้ยเออกา
กล้าเนาะ
กาเพราะว่าเฮาสิเดินสายนี่สิใช้คำว่าอายบ่ได้แล้ว
อา แม่น
เออเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดให้คนเบิ่งเด้
อา โดยโดยคือ
อืม
ร้องรำทำเพลงนี่แบบติแต่บ่มีผู้ขอนี่แม่นขึ้นได้ทุกสถานการณ์เนาะเดะเพิ่นจะเอิ้นว่าศิลปินเต็มโตเนาะ
แม่น แม่น
อา
เพราะว่าเพราะว่าเฮาก็พร้อมที่จะอันน่ะบริการในแก่อัน
อืม
ลูกค้าว่าซั่นซะ
อ่าความม่วนความซื่นเนาะพี่น้องเนาะ
ความเออบริการบ่แม่นว่าบริการอย่างเดียวบริการความม่วนความซื่นบ่ให้เข้าใจไปอย่างอื่น
อา
อันน่ะเพราะว่าบางคนก็สิคิดว่าเอออาชีพหมอลำอาชีพแดนเซอร์เป็นอาชีพที่ว่าเอออันน่ะต้อยต่ำแล้วบ่อยากคิดแบบนั้นเพราะว่า
โอ๊ยคะแนนได้เป็นกว่า
เออเพราะว่าการที่เป็นแดนเซอร์หรือหมอลำเนี่ยถือว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ว่าสุจริตโดยที่ว่าเฮาหาด้วยน้ำผักน้ำแรงเฮาเองเนาะ
แม่น ความสามารถพรสวรรค์ล้วนๆเลยเดะนั่นน่ะ
ความสามารถแม่น แม่น
อา
มันก็น้อยคนที่ว่าสิได้แบบนี้ก็ซั่นว่าก็ได้เป็นเบิดทุกคนเนาะ
โดย อา แม่นๆคือบ่าวต้าเนี่ยเนาะก็มักคือกันเนาะในด้านเสียงดนตรีเสียงรำเสียงเพลงแต่ก็พรสวรรค์ในด้านนี้ก็บ่บ่ให้ปานใดซี้นะ
โดยก็เคยโทรชวนบ่าวจิตอยู่บ่าวจิตเอ้ยมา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 อยู่นำกันนะว่าเอามาเป็นครอบครัวใหญ่นำกันว่ามันจังม่วนเฮาไปนำกันก็ไปแบบครอบครัวมันจังม่วนนี่ได้สักคนเฮาเนาะมันมีศิลปินในหัวใจแล้วก็เฮาก็ไปได้ว่าซั่นซะ
อา อืม อือๆๆๆ โดยๆ อาๆๆ
ไปกะแต่ละคนก็คือสิบ่ต้องการความโศกความเศร้าในหัวใจ
อา
แล้วที่เฮาเฮาออกไปแล้วเวลาเฮาเวลาเฮาไปแสดงหรือรับใช้ในงานต่างๆนะเฮ็ดให้เฮาลืมความทุกข์ความโศกได้
อือๆๆๆ อา
ปัญหาที่ผ่านมาหรือว่าปัญหาที่เฮาจะลืมไปหมด
อาๆ ก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเห็นแบบอ่าบัดยามบทโศกก็โศกแท้ใดในเรื่องจนไห้นำก็มีได้ซะหมอลำเรื่องก็เนาะแบบ
แม่น ขนาดอันน่ะเด้อขนาดอันน่ะผู้ข้าเองก็ถือว่าปีนี้ก็หาขับบทพระเอกได้นี่
อ๋อคือ
ครับ
หาบทพระเอกนี่แบบเว้าแล้วก็เออทุกๆเรื่องนี่แบบไผแต่ง
โอ
อาจารย์บ่หรือ้ว่าแบบรวมกันแต่ง
อันนี้เนาะเพราะว่าในวงของอันน่ะข้าพเจ้าเองนี่ก็ถือว่าได้ตั้งค่ายคะแนนได้
อ๋อ
ตั้งค่ายจ้างอาจารย์เพิ่นได้มาซ้อมให้
เออๆๆ
เนาะ มันหมื่นกว่าบาทผมว่า
เอ
จ้างเพิ่น
อบ่แม่นสิว่าคิดอยากเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่บ่เนาะ
บ่มุกประแดกก็ยังมีครูจีกับปูก็ต้องมีวาดนั่นแหละ
อ่า คือบ่าวต้าก็ตอนที่เรียนนำน่ะก็เพิ่นก็เป็นทั้งครูอ่าแต่งเพลงหรือว่าอาจารย์แต่งเพลงคือคือเพลงของอาจารย์แต่งนี่มีมีเพลงหยังแหน่
แต่ว่า แม่น มีเพลงเนาะช่วงก่อนๆปีสองพันสิบเจ็ดนะก็ได้แต่งเพลงเพราะว่าเพิ่นเปิดอันน่ะเซโนเกมตอนนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็ได้อันน่ะแต่งอยู่สองเพลงเพลงที่หนึ่งคือสัญญาหักสัญญาหักเซโนเกม
สนาฮักซิโนเกม
แล้วก็เพลงที่สองแล้วก็อันน่ะอันน่ะคิดฮอดสาวนาโนนเพราะว่าห้องคู่ก็แม่นยิ่งแต่แต่เพลงนั่นเลยก็ลืมไปซะเพราะว่าจะลืมฮอดอันเนื้อมันเพราะว่า
ยอดสาวโนน โอ้ ลืมเนื้อ <laughs> อ่าย้อนแบบว่าความดนแล้วก็เราบ่ได้สู้ร้อง
มันโดน แม่นเพราะว่าได้ร้องกับแม่จินดาตอนนั้นแล้วก็เพลงใหม่ๆนะก็แต่งขึ้นมาได้ประมาณเบิ่งปีใดแล้วเพลงตัวอันนั้นเซโนลือนามนี่ก็อีกเพลงหนึ่งได้รับการตอบโจทย์หลายอยู่
อือๆๆๆ
และส่วนหลายและเพลงห้องห้องห้องส่วนหลายจะห้องเกี่ยวกับย่องย่อสรรเสริญบ้านเมืองเฮาบ่ได้ออกไปในลักษณะที่ว่าแบบว่านอกๆแน่นะ
อ๋อ โดยเพราะว่าคือเป็นหยังอันที่อาจารย์เว้ามาใหม่ๆนี่เคยได้แบบว่าแสดงในงานกีฬาเนาะ
ตัวใหม่ๆนี่ตอนรับกองประชุมใหญ่ขององค์คณะพรรคเมือง
อืม
ของอันน่ะปีก่อนๆเนี่ยบ่จื้อปี
โดยโดยก็ถือว่าโอ้เนาะทางอาจารย์เพิ่นก็อ่ามักฮักในด้านนี้แล้วก็ด้าน
สามสี่ปีขึ้นหลังแล้ว แล้วก็เห็น
YouTube พร้อมเพิ่นก็ได้อ่า
แม่น มักหั้นแหละหากเฮ็ดบ่เป็นว่าง่ายซะ
มัก อ่านี่แหละจังว่าไปซื้อโทรศัพท์ก็จนบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยัง ถือว่างานแรกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ตื่นเต้นแม่นบ่
แม่น
บ่แปลกได้อ่าบ่าวต้าเฮ็ด YouTube ใหม่ๆมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาตอนเดบิตนี่เฮ้ยสิเริ่มต้นจั่งใดเด้สิเว้าจั่งใดเด้คือกันเว้านี่ก็สั่นเบิดเนาะอืม
แม่น เฮ็ดได้ก็ย้านบ่ถึกมกถึกใจเพิ่นย้านผิดมกผิดใจเพิ่นจักหน่อยเพราะว่าเฮานั่นนั่นแนวนี้หั้นนะเพราะมันก็หลายมุมมองเนาะ
โดย อื ม โดยโดยเอ้าจั่งซั้นก็ผ่านทางช่องบ่าวต้านี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิอ่าให้ทางอาจารย์เพิ่นถ่ายนำเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์ก็อ่า
มันมันมัน
บ่อยากแจ้งบ่
บ่แจ้งแหละมันดนแล้วโทรศัพท์ก็
อืม คือทางช่องก็ทางบ่จิตเพิ่นแหละตั้งให้ตอนนี้ผู้ติดตามใกล้สิผ่านแล้วบ่
หาก็ได้ห้าร้อยคน
ชั่วโมงเด้ออาจารย์
สมมุติหาก็ได้สี่ร้อยกว่าชั่วโมง
อ๋อเอาเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากเข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางอาจารย์เพิ่นแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามีใจมักทางด้านนี้คือกันเพื่อว่าไปลำอยู่บ้านนั่นไปแสดงอยู่บ้านนี่ก็อยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหรือว่าทั่วๆไป
โดย โดยเพราะว่า คันจะเว้าแล้วแล้วก็คันจะเว้าจะมาเว้าถึงชีวิตของอาจารย์นี่ก็หดหู่คือกันได้ถ้าฮู้ว่าพวกบ่ฮู้แล้วก็
อือๆๆๆ
เพราะว่าคันอยู่เฮือนก็อยู่กับแม่สองคน
อ๋อ
เนาะอยู่กับแม่สองคนบางเทื่อมื้อนี้ก็คือแม่ก็เกี่ยวข้าวท้าอยู่บ้านมาสอนนักเรียนเนี่ยว่ามาเนี่ยเนาะเฒ่าแล้วแม่อายุแปดสิบกว่าปีนั่งเกี่ยวข้าวท้าอยู่นาผู้ใดนี่
อาๆๆ เออบ่ เนาะ โดยโดย เว้าเรื่องอันเฒ่าแม่เฒ่าหยังก็เห็นแต่โดนๆแล้ว
โดย
ก็อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงอยู่แต่สุขภาพเราเข้มแข็งได้
อืม โดย
เกี่ยวข้าวน่ะนั่งเกี่ยว
คือ โดยคือสมมุติว่าคือทาง อ่าหลานที่นะหรือว่าทางนี่อยากไปถ่ายทำทางไร่ทางนาทางบ้านทางเรือนอาจารย์ได้บ่ยันว่าเอฟซีเพิ่นอยากเบิ่ง
ก็สิเป็นอย่างยินดีต้อนรับ
เนาะได้เนาะ
โดย
ก็ว่าอยากเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่เพราะว่า อ่าเพิ่นก็คือเว้าแหละแต่ละคนก็ต้องสู้ชีวิตคือกันเนาะอืมก็
แม่น
อาจารย์บางคนก็หั่งมีดีได้ก็มีอาจารย์บางคนก็อ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอ่าหรือว่าหาเช้ากินค่ำคือกันก็มีพี่น้อง
แม่น แม่น แม่นเพราะว่าภาระเฮามันหลาย
แต่ก็สิแหละ อ่าอ่าคนผู้เดียวพี่น้องแบ่งปันความรู้ให้อ่าลูกศิษย์ลูกหาทั่ว อ่า ประเทศเนาะหรือว่าหลายบ้านหลายเมืองพี่น้องเอ้ย
แม่น บางเทื่อจนลืมตัวเอง
อ่า อ่าเนาะ
แม่น
อืม
ได้จังว่าลืมตัวเองเพราะว่า คันเฮาสอนนักเรียนเฮาก็มีความสุขเพลิดเพลินแบบว่าเฮาทุ่มเทให้นักเรียนเฮาได้ความหวังของเฮาก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีเป็นคนเก่งว่าซั่นซะเนาะ
อื ม โดยโดยโดย ก็คือว่านั่นแหละ
แล้วก็หันมาเป็นอันน่ะ หันมาอัน จัดวงหมอลำเรื่องนี้เนาะวงหมอลำเรื่องนี่ก็ย้อนหยังก็ย้อนว่าความใฝ่ฝันตั้งแต่ยังน้อยว่าซั่นซะ
อืมอืม อืม
ก็เคยคิดว่ามักฮัก แล้วเฮาก็บ่มีโอกาสที่ได้จัดจัดได้อันนั้นแล้วก็ได้แต่ไปเบิ่งก็เลยก็มีแนวคิดว่า
อืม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 
แล้วก็ไปถามผู้ใหญ่เพิ่นว่าการสิก่อตั้งหมอลำเรื่องเสร็จใด
อืมอืมอืม
เนาะในหันน่ะนะก็อาจารย์อุทัยและผู้หนึ่งเป็นผู้ชี้สองทางให้เนาะ
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าให้ไปอีหยังไปพัวพันทางแถลงข่าววัฒนธรรมแขวง
อื
แล้วก็เฮาก็ได้
ม
ไปพัวพันแล้วก็ลงทะเบียนอีหยังถือว่าถูกต้องตามมัน
เรียบร้อยเนาะ
แม่น
อืมเนาะพี่น้องนี่แหละ คือที่ว่าเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างมันก็ต้องมีความมักเนาะมีความมักในโตพี่น้องบ่แม่นสิว่า
แม่น
คือเฮ็ดอยากได้เงินอีกอีกส่วนหนึ่งหั้นนะด้วยความมักอีกส่วนหนึ่งอ่าถ้าถามว่าสิเอาแต่เงินโดยเฉพาะโดยที่บ่มีความมักนี่ก็ก็ไปบ่รอดคือกันนะเนาะ
แม่น แม่น แม่นเป็นไปบ่ได้
อ่าเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อย่างยกตัวอย่างเอาให้เฮานี่ไปเป็นกันนะไปแบกปูนหรือไปก่อเฮือนเฮาว่าบ่มักมันเฮาเฮ็ดบ่ได้ถามว่ารังเกียจบ่บ่ได้รังเกียจแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าพรสวรรค์เฮาบ่มีทางด้านนั้น
อืม เฮ็ดบ่ได้ อ่า อืมเนาะพรสวรรค์บ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือเว้าแหละคือศิลปินนักร้องแต่ละคนนี่ก็ต้องใฝ่ฝันก็อยากเป็นผู้อยากเป็นก็ตั้งตัวอยากเป็นอ่าผู้บ่อยากเป็นแล้วก็หาความฝันของไผของมัน
แม่น แม่น
คือบ่าวต้าก็ถามว่าเป็นยูทูบเบอร์ตอบโจทย์บ่นี่ก็ นี่ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี อ่าอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปให้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเอฟ
โดย แม่น
ซี อุปถัมภ์ค้ำชูเบิ่งคลิปให้หรือว่าเบิ่งโฆษณาให้นี่ร้อยทั้งร้อยเนาะไปบ่รอดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่านี่แหละ คือผู้ที่ว่า อยู่เบื้องหลังก็คือ เอฟ ซี อ่าแล้วก็มื้อนี้ก็ได้
แม่น
อ่า มาร่วมงานกับอาจารย์เพิ่นเนาะกับคลิปนี้ก็สิถ่ายพร้อมกันเนาะได้ก็จนบ่ฮู้ว่าคลิปนี้นี่ตกลงสัมภาษณ์อาจารย์เพิ่นคืออ่าสัมภาษณ์น้องอ้อกันแน่เนาะพี่น้อง ก็คือสิน้องอ้อก็คือเว้าแล้วเพิ่นก็คิวยาวเด้อ่าบ่ต้าก็บ่ฮู้ว่าเอ้ยมีไผมีไผแน่สินะพอแล้วก็เบิ่งดูอาจารย์โทรซุมโทรศัพท์น่ะเนาะ อ่าคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยย้อนความมัก ถ้าว่าบ่มักนี่เฮ็ดบ่ได้อาจารย์เพิ่นว่าเสียงก็จนบ่มีบ่เร่งบ่หยังแล้วบ่อาจารย์
แม่น
โอ้ยเนาะพี่น้อง
อันนี้ลงลงลืมไปปะใส่ในโทรศัพท์
นี่แหละ บ่แม่นสิว่า อ่ามีเงินมีคำเบิดสู่ผู้สู่คนได้พี่น้องเอ้ย
แม่นต้นทุนชีวิตเฮาบ่คือกันมันต่างกัน
อ่า โดยเนาะคือทางบ่าวต้านี่ก็คือเว้าแหละพี่น้อง
คันว่าเฮาสิไปซื้อโทรศัพท์ก็แม่นอยู่จับซื้อทางหนึ่งประขาดทางหนึ่ง
อืมอันนี้ก็ซำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองก็บ่ได้ซำนี้ซำใดอ่าซุมอ่าหลานเองก็ได้
โดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้นำแน่เนาะบางสิ่งบางอย่างก็ได้โอ้เนาะพี่น้องอ่าก็สู้ๆเด้อเนาะเชื่อว่ามื้อหนึ่งอ่าคือสิได้หั้นเด้ใช้บีบเครื่องก็สิบ่ขึ้นแล้วเอาปลดล็อกให้แน่เนาะบางทีมีความลับอิหยัง
โดย บ่มีดอก
เอ้ย <laughs> พี่น้องโอ้ยรูปหน้าปกก็นั่งสงอยอยู่เนาะ
<laughs> ถ่ายอยู่ตรงนา
ถ่ายทงนาบ่
อยู่ให้นาอยู่นาอันนั้นแหละตูบอันืตูบอันอันนี้ก็นักเรียนแหละไปเฮ็ดให้ตอนสมัยอันเรียนแหละของบ่มีพ่อได้พ่อก็เสียแหละเฮ็ดเองก็บ่เป็น
อ ม อ๋อ อ่ามีมีบ่แล้วก็ครอบครัวของอาจารย์สามคนบ่ซ้ำที่
หลายคนมันไปอยู่คนละที่ละแดนเขาก็แต่งงานแล้วก็ไปครอบไผครัวมันแล้วก็แล้วก็หมายความว่าภาระอยู่ที่เฮาเพราะว่า
ฮะ อ๋อ อาๆๆๆอ๋ออาจารย์เพิ่นยังโสดเนาะพี่น้องโอ้ปุ่มกดก็หายแต่จักว่ายามโมโหรถข่วงใช้เดนเซอร์จักนี่
พอบาดอาจารย์เพิ่นยังโสดเด้ซั่น อยู่กับแม่สองคน บ่และอันมีช่วงหนึ่ง <laughs> ช่วงหนึ่งมันอันน่ะช่วงหนึ่งอันหน้าจอมันเพ
อ
หน้าจอมันเพแล้วเอาเข้าห้านเอาเข้าห้านแล้วบัดนี้แหละจะเข้าเพจใดๆเขาว่าว่าเร่งบ่ขึ้นบ่แล้วอาทิตย์หนึ่งเร่งบ่ขึ้นเลยก็ก็จำเป็นแล้วเขาก็เฮ็ดบ่เป็น
ื ม อืมๆๆ โดยโดยเนาะเอาสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจทั้งอาจารย์เพิ่นในเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอ่าสัมบพอที่สองเนาะพี่น้องเนาะสัมพอสัมแม่ที่สองมาโรงเรียนนี่ตอนนั่นนี่อยู่กับพ่อกับแม่นี่เวลาน้อยๆได้มาอยู่เพิ่นเบิดมื้อพี่น้องใช้แล้วน้องเพิ่นน่ะแล้วแล้วบ่บ่แล้วก็มันสิมันสิค่ำแล้วได้นี่เนาะ
อ้อ
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะจั่งใดทางบ่าวต้าเองก็สิขอเฮ็ดเป็นสองคลิปหรือว่าสอง อี พี พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคลิปนี้เวลานาทีมันก็ยาวพอสมควรเนาะตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีหรือว่ายี่สิบนาทีเนาะพี่น้องติดตามรับชมในคลิปต่อไปพี่น้อง
อ่า
ก็จะมีงานแหละไปเบิดเนาะรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่ที่ทุกข์ที่
โดย
เอ๊ะอาจารย์ควรฮู้อยู่ติทางแวบ้านโคกน้อยน่ะโคกวาย
ยาก โอ้
โดย
แล้วเธอก็สิไปเกี่ยวข้าวนำกันรับจ้างนำกัน <laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวไปนำแล้วก็ลำไปนำซ้อมลำไปนำแล้วเทื่อ
เออว่าแล้วก็ซะมื้อใดอันนี้ก็ไป โอ้โธ่ เนาะเอาๆเดี๋ยวสิให้พิเศษดอกซั่น
โดย
เขาจนว่าว่าศิลปินเนี่ยคือพี่บ้าเขาว่าสิเลย
<laughs> เฮ้ยเนาะ
เอาพี่บ้าแล้วอันอยู่ผู้เดียวเธอก็ร้องเพลงลำไปเพราะหยังเพราะว่าเอาก็ใส่ให้มันจื้อมันจำว่าซั่นซะ